สวัสดีครับน้องเอ็กซ์
ก็สวัสดีพี่พีครับผมแล้วก็สวัสดี FC ทางบ้านด้วยครับพี่พี
โอ้โหวันนี้เรามีอะไรครับ
มีเป็น Toyota Yaris ครับพี่พีปี สองพันสิบเอ็ด เกียร์ธรรมดาครับพี่พี
สวยๆเลยนะ
จอ
วันนี้เรามี MT คู่เลยนะครับ
ภายในสวยมากต้องบอกเลยคันนี้
เมื่อกี้เรามีเอ่อ Suzuki Swift นะครับปีสิบสอง
ครับผม
Minor Change เนี่ยไปคันหนึ่งแล้ว
ถูกต้อง
เดี๋ยวเรามาดู Yaris อีกคันหนึ่งนะครับผมสวยๆกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ เป็น Toyota นะครับ Yaris นะครับปี สองพันสิบเอ็ด เกียร์ธรรมดาของเรานั่นเองนะครับผมมาพร้อมกับล้อ สิบห้า นิ้วนะครับ
ว้าว
ลายสวยๆอมตะนิรันดร์กาลกันเลยทีเดียวนะครับผมห้าประตู สวยๆกันเลยนะจ๊ะแล้วก็มีท่อให้อีกหนึ่งใบ
ว้าวซิ่งๆเลยนะ
นะครับผมดูซะก่อนนี่
ครับผม
สวยอย่างมากๆนะครับน้องเอ็กซ์ดูซะก่อนนะครับ FC ต้องไม่พลาดนะคันนี้ ขาวสวยกันเลยทีเดียวนะจ๊ะดูซะก่อนนี่
ว้าว
ฉากนี้ยังสวย เหมือนเดิมครับเหยียบคลัตช์ด้วยครับผม คันนี้ต้องเหยียบคลัตช์นะครับผมแล้วก็สตาร์ท เสียงนุ่มมากๆน้องหลัง บอกเลยว่าแผงประตูสะอาดสะอ้านนะครับสวิตช์กระจกนะครับแล้วก็ central lock นะครับก็ยังใช้งานได้นะครับ central lock ใช้งานได้นะครับผมสวิตช์กระจกก็ยังสวยอยู่เลยนะจ๊ะ เบาะหนังดำสวยๆพวงมาลัย Nardi นะครับผมอุ้ยแอร์เย็นอ่ะใช้ได้เลย กระจกปรับข้างไฟฟ้าพรม ที อาร์ ดี นะครับผมแม่ feel ตอนนั่งมันก็ได้อยู่นะ ไม่เป็นสีรุ้งด้วยนะครับ
ต่อ
อย่างสวยก็เลยทีเดียวคอนโซลกลางนะครับแล้วก็สวิตช์แอร์หัวเกียร์ยังสวยอยู่เลยน้องเอ็ก
ครับผม ใช่
ไฟส่องแผนที่ก็
สว่างคาตาพี่
ยังใช้ได้ สว่างคาตาต้องต้องปิดกินเหล้าแล้วน้องเอ็ก
ครับผม
แผงประตูก็ค่อนข้างเรียบร้อยนะครับอย่างมากๆมีไฟสองเท้าด้วยโอ้โหสวยๆกันเลยทีเดียวเบาะหนัง
ต่อ
สะอาดอย่างมากๆนะครับ
ครับผม
นี่ฮะที่ปรับแอร์นะครับแล้วก็ อุณหภูมินะครับแล้วก็หัวเกียร์เป็นไทเทด้วย
ว้าว
สวยๆกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ เบาะหลังก็สะอาดนะครับแผงประตูก็เรียบร้อยอย่างมากๆดูซะก่อน
ครับผม
โหใช้ได้อะนะครับถือว่าเรียบร้อยอย่างมากๆนะครับเบาะหลังพับได้ด้วยเดี๋ยวมาดูท้ายกันชวบ โอ้โหข้างหลังก็กว้างกว้างมากนะ
ครับผม
อืม
อืม
ไม่รับพี่เลยอ่ะ นี่ครับผมเนี่ยก็ยังเรียบร้อยอยู่นะครับ
ครับผม ครับพี่
นี่ฮะเป็นสวิตช์ล็อกนะครับสามารถเปิดท้ายได้นะครับนี่ยังสะอาดสะอ้านอยู่เลยนะครับเบาะหลังก็พับได้ด้วยนะครับ
ถูกต้องใช่ครับพี่ ครับผม
อ่ะนิดนึงพับไปดูหน่อย
โชว์นิดนึงครับผม
โอเคครับนี่เก็บของได้อย่างกว้างขว้างเลย
ว้าว กว้างขวางครับพี่พี
ขอบคุณครับ ห้องเครื่องบอกเลยว่าสะอาดนะครับสะอ้านอยู่นะครับฝาเครื่องนะครับแล้วก็ซอกมุมก็ยังเดิมอยู่นะครับ นี่ครับผม เดิมๆกันเลยทีเดียว Toyota Yaris นะครับผมปี สองพันสิบเอ็ด นะครับเกียร์ เอ็ม ที ล้อ สิบห้า นิ้ว จอแก้มซิ่งนิดๆนะครับภายในสวยๆคันนี้เท่าไหร่ดีจ้าน้องเอ็กซ์
ครับพี่พี คันนี้จัดไปแค่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทพอพี่พีราคานี้ราคาเดียวผมสำหรับเอฟซีเนาะ
โอ้ สวยๆเลย ออกรถ
หนึ่งพันบาทครับพี่พี
ก็ได้ยาริสไปครอบครองโอ้โหเขาเรียกว่า
ไม่มีเก็บเพิ่มถูกต้อง มาคุยกับเราได้หลังไมค์ครับผม
หนึ่งพันเบ็ดเสร็จนะ
ใช่
ผ่อนรู้สึกว่าจะแค่ สี่พันกว่าบาทอะ
ใช่เบาๆพี่พี
ถูกมากๆนะครับ
ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์ครับพี่เบา
เงินสดเท่าไหร่ขออีกทีนึง
เงินสดหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทพอพี่พีส่วนจัดไฟแนนซ์เราก็เตรียมเงินมาแค่หนึ่งพันบาทครับพี่พี
โอ้โห แหม
สามารถครอบครองยาริสได้แล้ว
บรรยากาศดีๆนะเจอต่อปีหน้าขอบคุณมากๆน้องเอ็กซ์สวัสดีครับ
ก็ ไปครับพี่พี